สิบหกถึงชั้นเก้าสิบเก้านะครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกม Blackclover Mobile ทุกท่านนะครับ วันนี้จะอยู่การไต่หอชั้นที่เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้านะครับ ก็ชั้นนี้ก็หลายๆคนก็ยังติดกันอยู่ส่วนมาก ชั้นที่เก้าสิบหกถึงชั้นเก้าสิบเก้านะครับก็มีหลายตัวมากนะครับที่สามารถผ่านได้แบบง่ายๆนะครับ ก็ตอนนี้เจเมเลเมโลนาเข้ามาแล้วนะครับ เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นเจนะครับตู้นี้ก็ควรสุ่มนะครับ ถ้าจะให้ ไอ ดี ไปไกลนะครับก็ผมได้จัด tier list เจไว้แล้วนะครับในซีซั่นหกเป็นตัวที่เก่งสุดในเกมในปัจจุบันนะครับตัวละครต้องห้าดาวนะครับการ์ดถ้าจะให้เก่งก็ต้องประมาณสองดาวขึ้นไปจน max นะครับ ก็ภาวนาให้ท่านผู้ชมได้กันนะครับ แปด เจ็ดสิบห้าขึ้นมานะครับ โอเคไปลุยกันเลยนะครับไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ ก็ทีมแดงล้วนก็สามารถ easy นะครับเพื่อคนที่อยากให้มันผ่านได้ชัวร์ๆนะครับควรทานอาหาร เพื่อทำให้อ่ามันติดอัตราคิก็ได้หรือว่าเอาเป็นพลังโจมตีทั้งหมด ก็ สามารถดูและวน turn ตามผมได้เลยนะครับ กด skill สองไปก่อนนะครับ skill สองไปเลยนะครับ skill สองไปนะ โอเค ยังไงเขาก็ตีเราไม่เข้าอยู่แล้วนะครับอย่าไปกลัวนะครับ ก็สามารถเอาเป็นทีมแดงล้วนได้นะครับ อย่าเพิ่ง กด ulti นะครับ เก็บ skill ไว้ก่อน เฉพาะสามตัวนี้นะครับโนเอลกด ulti ไปเลยนะครับ ตูม ก็เจ็บอยู่ถ้าจะให้ดีนะครับตัว รุ่นพี่ฟิลเรานี่ควรเป็นซาลอตร่างแดงนะครับก็จะดีมาก ก็ถ้าใครดูนะครับแม่ง tier สูงๆนะครับแทบจะผ่านชั้นที่เก้าสิบหกถึง เก้าสิบเก้าได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ยังมีคนบ่นว่ายังติดอยู่ จะเอาเป็นทีมเขียวล้วนอย่างเช่นฟาน่าสามตาก็ได้นะครับ มันก็เล่นได้เหมือนกัน ที่คนไม่ผ่านก็อาจจะทำของไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันตีแรงมากเห็นไหมครับตีไปแป๊บเดียวแล้วก็ใกล้จะตายแล้วนะครับมี skill สองก็กด skill สองไปเลยนะ เก็บ skill ไว้ก่อนนะครับสำหรับรุ่นพี่ฟินเรานะครับ สองตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ปั่นไปเพิ่มป้องกันก่อนนะครับโอเค ตีไปก็น่าจะตายแล้วมั้งโอ้ลืมไปผมโยกของไปให้ตัวอื่น ไม่แปลกนะครับ ชั้นนี้ก็กด skill สองเราไปเลยนะครับ กด ulti ราชินีแม่มดนะครับ กด skill สองโนเอลให้ตัวเองนะครับ ที่จริง turn นี้ควรได้ skill สองแล้วนะครับ แต่เราจะปิดตัวตรงกลางก่อนนะครับ ตุ้มโอเค ตัวที่น่ารำคาญสุดน่าจะเป็นตัวตรงกลางนะครับ damage แม่งแรงเวอร์เกินไป แต่ที่จริงผมสามารถผ่านถึงชั้นร้อยได้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็กะจะมาอัดคลิปทีเดียวแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยแหละ เป็นไงบ้างครับที่ไปเล่นสงกรานต์กัน อ่าขับรถ ขับ ยานพาหนะก็ระวังด้วยนะครับ เป็นห่วง คนที่ดูคลิปผมและท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่ามีคนเสียชีวิตจากสงกรานต์ค่อนข้างมากหลายคนแล้วนะครับ โอโต้ไปก็น่าจะชนะแล้วนะครับ
これが仲間の絆だ。
โอเค damage หนึ่งล้าน up หมดเลย ด่านถัดไปนะครับ ก็สามารถเอาอาหารอัตตาคิไปได้เหมือนเดิม ส่วนใครจะเปลี่ยนนะครับ เอารุ่นพี่ฟิลาวออก เป็นซาลอดแดงก็ได้ อันนี้เป็นทีมแดงล้วนอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจ กด skill สองไปนะครับ ซาลอดผมก็ได้จัดเกียร์ผมก็บอกหมดแล้วหมดแล้วนะครับว่ามันควรทำอะไรบ้างครับ skill สองไปก่อนครับ มันน่าจะไม่ตายเลยเพราะว่าไม่ไม่ลดเกราะด้วย ก็บอกไปแล้วว่าซาลอดแม่งสำคัญขนาดไหนนะครับ หลายๆคนก็ มองว่ามันเป็นตัวแจกนะครับ แต่อย่ามองว่าเป็นตัวแจกนะครับ มองว่าเป็นตัว god ก็ได้นะครับ ก็ไปดู tier list ผมก็ได้อธิบายครบหมดแล้วนะครับ กด skill ประสานไปเลยครับ ว่าถ้าเรากด skill ประสานมันจะทำให้ตีแรงขึ้น แต่ว่าลืมไปว่ามีปิดกั้นสถานะนะครับ ก็จะไม่ทำให้ติด debuff อะไรประมาณนั้นนะครับ อุ้ม อย่าเพิ่งกด ulti ราชินีแม่มดนะครับ แต่ต้าก็เก็บไว้ก่อนครับ เก็บตัวที่ควรเก็บไปก่อน เพราะว่าเรามี skill สองของซาลอนนะครับ ถ้าเราฆ่าได้ตัวหนึ่งก็จะได้ turn นะครับ ถ้าอันนี้มันไม่หมดครับ skill สองไปเลยนะครับ ผมว่าโนเอลตีก็น่าจะตายนะครับ โอ้โหทัวถึกอยู่นะครับ ไม่แปลกใจเลยที่บางคนอาจจะยังไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไปก่อน เก็บ skill ไว้ให้เยอะๆนะครับสำหรับ phase ต่อไปก็อย่าประมาทนะครับ ดูมันแบบนี้เพราะว่าเลเวลมันสูงบางคนอาจจะทำของไม่ถึงด้วยเลยเลยบ่นว่ายังไม่ผ่านชั้นนี้กันนะครับ สวยเลยครับ ตัวที่น่ารำคาญที่สุดเป็นตัวฝั่งซ้ายสุดนะครับ ก็มันสามารถ stun เราได้นะครับ กด ulti ไปเลยนะครับ มี skill สองรีบกดเลยนะครับเผื่อคนที่คิดว่าอาจจะไม่ผ่านชั้นนี้นะครับ ปาด skill สองไปเลยนะครับ ตายแทบยกตี้นะครับกด ulti ไปเลยนะครับ น่าจะไม่ตายเพราะเราไม่ติด anti-magic เราฆ่าสองตัวได้เราจะได้ turn ฟรีมาสอง turn นะครับ ก็น่าจะกด skill ประสานแล้วก็เก็บงานไปเลยนะครับ เฮ้ย อ่ะ ปิดท้ายคลิป ไปปิดท้ายคลิปอะไร ปิดท้ายชั้นที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ
これが仲間の絆だ。
อันนี้เป็น damage ที่ทำได้นะครับล้านห้า up นะครับ อ่ะเดี๋ยวคนว่ามองว่าอาจจะไม่มีทีมแรงล้วนแบบนี้นะครับ เอาเป็นทีมนี้ได้นะครับ
邪魔する者は。
อันนี้
何をやっているんだ。
ลาเดส
私は。
俺の力、とくと教えてやるぜ。
วันทอสก็ได้นะครับ เป็นทีมเขียวล้วน
見ていてください。
ที่น่าสนใจหนึ่งทีมที่จะผ่านชั้นนี้นะครับ เขตไปเลยนะครับ ถ้าจะไม่ผ่านก็เพราะว่า อ่าฟาน่าเราแค่ อ่า ศูนย์ดาวนะครับ ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ต้องการขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มีติด ไอ ดี ไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ากิจกรรม อ่า พี วี พี ตอนนี้มันต้องการตัวเขียวล้วนนะครับ ที่ฟาน่าสามตาสามารถแบกได้เพราะมันเก็บ stack ความเกลียดซังถึงห้า buff ก็จะแม่งโคตรแรงนะครับ skill สองก่อนนะครับ ก็ข้อดีนะครับของซาลอตก็สามารถที่ยิงกด ulti ไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ stack ไปก่อน ให้ turn ถัดไปเราค่อยกด ulti นะครับ หลังจากมี buff ของวันทอนครับ จะทำให้ อ่า ลาเดสเรา กางโล่ได้หนาขึ้นนะครับ ก็ลาเดสก็ยังเป็น tier ที่โกงอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ไปดูที่ผมบอกได้เลยครับ ที่ผมจัดนะครับ ปาดไปปุ้มโอ้ไม่ตายเฉย ก็ผมทำพวก เอช พี พวกเดฟนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ตายนะครับ โอเคได้ buff ผมเก็บซังน่าจะห้า buff แล้วนะครับ ก็จะแรงมากเลยตอนนี้ อาจจะตีสองตัวนี้เข้ายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเป็นทีมเขียวล้วนนะครับ นี่นะครับข้อเสียของทีมเขียวล้วนนะครับ ก็จะโดนตีหนักนะขนาดผมอัพเกาะอัพอะไรโคตรเยอะนะครับ ถ้าเล่นทีมเขียวล้วนแบบเมื่อกี้นะครับ ต้องระวังไม่ให้ฟาหน้าตายนะครับ โอเค แต่ผมจะใช้เป็นทีมแดงล้วนผ่านทุกชั้นไปเลยนะครับ ข้อเสียของทีมเขียวล้วนถ้าจะมาเจอพวกนี้นะครับ ก็หลายคนที่บ่นว่าไม่ผ่านก็เพราะว่ามันเลเวลค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยจะตีเข้ายากนะครับ มีเลยทีมเขียวล้วนอาจจะมีข้อเสียคือตีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอาจจะ ยากนิดนึงทำให้เราถ้าเราไม่กด ulti นะครับ เขาก็จะสามารถเก็บเราได้นะครับ ขนาดสล็อตเขียวผมอัพค่อนข้างสุดนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แบบมันโดนตีทีเดียวเกือบตายคิดเอา ขนาดผมยัดเลือดยัดอะไรให้มันสุดครับ พยายามเก็บตัวตรงกลางให้มันตายก่อนครับ โอเค ตายแล้ว ไป turn ฟรีมาอีก turn หนึ่งโอเค ตีไปนะครับ ก่อน มา turn นี้นะครับ กด skill สอง กด ulti ราชินีแม่มด มีโล่ให้กลางโล่ให้โนเอลเลยนะครับ ปั่น skill สองไปนะครับ โอ้โหเบิ่มเบิ่มเลยนะครับท่านผู้ชม ตีตรงนี้นะครับ กด skill สองไปเลือดไหลหมดตี ตีไปนะครับ น่าจะตายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ได้ turn ฟรีมาอีกสอง turn ไปตีครั้งหนึ่งนะครับ ตีไปเลยนะครับ ปาด ulti ไปก็จบแล้วนะครับ ตีปกติก็ตาย
これが仲間の絆だ。
damage เป็นล้านนะครับ เอาที่ชั้น เก้าสิบแปด ผม ให้ดูไม่จบเพราะว่าผมขี้เกียจเก็บ stack ของฟาน่าสีเขียวนะครับ มันค่อนข้างน่ารำคาญ อยู่สองไปนะครับ อยู่สองไม่หมด กลางโลโนเอลนะครับ ปั่นเพิ่มโล่ไปนะครับ ก็พยายามเก็บให้มันทันเวลานะครับ กด ulti ไปนะครับเราจะได้ turn มาฟรีสอง turn นะครับ โอเค turn ฟรีอีก turn หนึ่งก็น่าจะทันเวลานะครับ อย่าให้มันมุดดินไปหมดนะครับมันจะแพ้เอานะครับ อืมดีที่ได้กด skill สองก่อนนะครับ กด ulti ไปเลยนะครับ กด skill สองก็ได้นะครับถ้าจะ play safe ถ้าคิดว่าเอตตาจะปั่นไม่ตายนะครับแต่ผมมั่นใจเอตตาผมนะครับ อู้ผิดพลาดนะครับท่านผู้ชมผมคิดว่ามี skill สอง งั้นก็ขอปาดตรงกลางไปก่อนนะครับ ตัวฝั่งขวาค่อนข้างเก็บง่ายนิดนึง ไปเติมมาเพิ่มนะครับ โนเอลอย่ากด skill สองนะตีไปก่อนนะครับตอนนี้มันจะมุดดินกลับไปแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว คิดว่ามันเหมือนตัวตุ่นที่มุดดินแล้วจะจบ turn นะครับมันจะผิดเฉย แต่ก็อย่างว่าแหละ ก็มันจะแรงขึ้นค่อนข้างมากนะครับเพราะมีอัตราคีด้วย โอเค ชั้นที่เก้าสิบเก้าก็หน้าตาประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นชั้นร้อยนะครับรอติดตามได้เลยอาจจะลงติดๆกันก็ได้นะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นชั้นร้อยเดี๋ยวเราจะมาไต่กันอีกทีนะครับผมผ่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตั้งนานนะครับแต่ไม่ได้ไต่นะครับก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นชั้นร้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเนื้อเรื่องเสร็จก่อนแล้วค่อยอัพเป็นอ่าหัวชั้นร้อยให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปนี้ก่อนนิดนึง อ่าอย่าลืมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย จะผ่านกด YouTube แล้วนะครับ